นะครับ เชื้อพระวงศ์หลายท่านมาที่นี่ ผ่านมาหมดแล้วครับ ที่อินเดียห้องน้ำ 2,000 ไร่เนี่ยครับนะครับ
อันนี้เขาบอกว่าแขกขี้คุยใช่ไหม
ใช่
อันนี้เราก็มาทำไทยขี้คุยมากนะ
ไทยขี้คุยส่วนมากเราจะเข้าไปคนเดียวอะครับเนี่ยเพราะว่าที่เนี่ยห้องน้ำระหว่างทางที่เป็นปั๊มน้ำมันเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีนะครับ ในโลกนี้ผมว่าประเทศไทยเราห้องน้ำสุดยอดที่สุดแล้ว นะ ที่ อย่างน้อยๆผมไปมาประมาณ 7-8 ประเทศ ด้อยกว่าไทยหมดนะ ด้อยกว่าไทยหมด ผมว่าเมืองไทยดีปั๊มเยอะแล้วก็ห้องน้ำสะอาดห้องน้ำเยอะแล้วนะครับของอินเดียอย่างมากก็ผู้หญิงห้องหนึ่งผู้ชายห้องหนึ่งนะครับ อย่างต่ำแล้วก็ไม่ได้สะอาดอะไรมากมายนะ นะฮะตรงจุดนั้นนะก็อย่างที่ผมบอกว่า ท่านพระเดชพระคุณพระคุณพรหมเนาะนะครับ ท่านก็มีความคิดที่จะให้ วัดของเราเนี่ยอยู่ในตามเส้นทางที่เราเดินทางนะครับ จะอยู่เป็นระยะระยะ นะครับ เดี๋ยวนี้มือที่เขาเรียกว่ามือเสาะแสวงหาที่นะครับก่อนนี้ท่านพระครูคมสอนเดี๋ยวนี้ท่านเป็นเจ้าคุณแล้วนะครับ เจ้าคุณคมสอนนี่จะเป็นคนหาที่ในอินเดียเลยครับ นะครับ ไปเจรจาต้าอวยกับชาวอินเดียแล้วก็ขอซื้อที่ไว้นะครับ บางสถานที่นี่นะครับ ซื้อไว้นะครับ แต่ทุกปี น้ำจะท่วมทุกปี นะครับ เกือบถึงหน้าอก นะครับทุกปีเลย
คาเฟ่ที่
นะครับ มันก็จะมี อะไรแตกต่างกันไปนะครับ แต่ละวัดเดี๋ยวท่านจะได้เห็นนะฮะ ก็จะมีทั้งคนไทยแล้วก็คนอินเดียนี่ไปเฝ้า
เออ
นะครับ ไปเฝ้าไว้ที่นั่น นะครับ ดูอะไรเอ่ย <laughs> ฮะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่คาเฟ่
น่าจะเป็นโรงเรียนครับ บริติช ครับ
ที่ไหนแล้ววะ ขอยาแก้แพ้ทั้งไม่ตัด
เดี๋ยวท่านใดนะฮะ อย่างที่เมื่อกี้บอกว่าขอยาแก้แพ้แล้ว <laughs> เดี๋ยวกระเป๋ารวบยาผมยังอยู่ในลังอยู่เลย <laughs> ฝุ่นนะฮะ ถ้าเผื่อนั้นก็ ใช้ไอ้แมสนะครับ แมสนะครับ
หายพอดีเลยหายแล้ว
<laughs> หายพอดี
หายแล้วไปไหนแล้ว
ไม่รู้ตามรู้ไหนแป๊บ
โอ้ ไม่ค่ะเดี๋ยวที่จะมีเมื่อวาน
เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งนะครับ <laughs> หันหลังให้แล้วดูมึนๆ <laughs> นั่งไปด้วยคุยไปด้วยนะครับ ดูข้างทางไปด้วย นะฮะ อย่างที่เราลงมาสนามบินท่านได้เห็นไหมว่าบรรยากาศเป็นยังไง ดูแล้วบางโซนก็ร่มรื่นเนาะ
มีน้ำ
น้ำนะครับ
อะไรเพราะว่า
กล้ายังก่อน
วัดกล้ายังครับ แต่สีเหมือนกันนะครับ <laughs>
คนนึงเขาวอก้าไอ้ water water ไม่ได้วอก้าได้
การเดินทางสัญจรในอินเดีย นะครับหลักๆแล้วนะครับถ้าเดินทางระหว่างเมืองก็ รถไฟเป็นหลักนะครับอย่างที่เราเคยได้ยินข่าวเนาะ
คนเดียวได้ตั้งคันนะพี่ต้นน้ำ
นะครับ เมื่อกุมภเมลาปีที่ผ่านมามีการเหยียบกันตายที่สถานีรถไฟ นะฮะ
จริงรถไฟมันก็ตื่นเต้นดีนะคะ
ฮะ
แน่นดี
แน่นดีครับ
ดูในคลิปนี่คือแน่นเอียดเลยค่ะ
แน่นเอียดจริงๆครับแน่นจริงๆแล้วก็
นั่งใช่ไหมคะ
มันมีที่นั่งครับแต่คนไปเยอะอ่ะ คนมากเขาเรียกว่ามากกว่าความต้องการของ มากกว่า รถไฟอ่ะ คนที่เดินทางนะครับมันก็เลยทำให้ คนยากจนคนอะไรเนี่ยนะครับจะใช้บริการทางด้านรถไฟค่อนข้างที่เยอะ แล้วก็รถไฟนี้ก็มีหลายเรทหลายราคาเหมือนกัน นะครับรถไฟ VIP นะครับ รถไฟ ของคนชั้นธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับมีเยอะมาก นะครับแล้วก็ ในการเดินทางเนี่ยนะครับอย่างพระไทยนะครับพระธรรมทูตไทยในอินเดียเนี่ยถ้าเดินทางระหว่างเมืองถ้าเป็นเมืองที่มีรถไฟผ่านเนี่ยนะครับเพื่อความสะดวกท่านก็จะนั่งรถไฟไป นะครับจะสะดวกกว่า นะครับ คันเรานี้รู้สึกว่าจะเป็นพระอาจารย์เรวัต นะครับจะเป็นพระวิทยากรคันหนึ่งนี่จะเป็นพระอาจารย์ปรีชา นะครับ ท่านพระครูปรีชานะครับพระครูนิโคตบุญญากรนะครับท่านผู้นี้เป็นหนึ่งในประเทศอินเดียในขณะนี้นะครับในเรื่องของพระธรรมวิทยากรเก่งมากรู้ทุกซอกทุกมุมของประเทศอินเดียสัมผัสมาทุกรสชาตินั่งรถไฟก็ถูกมอมยาหลับมาแล้ว 3-4 รอบ <laughs> หลับแบบไม่รู้เรื่องเลยนะครับวางยาใส่นมแล้วก็เอาทรัพย์สินไปนะฮะ นะครับเป็นประสบการณ์ตรงของท่าน นะฮะในประเทศอินเดีย อันนี้ก็ปั๊มน้ำมันก็เล็กๆอย่างนี้ครับจิ๋วหลิวอย่างเงี้ยนะครับปั๊มในอินเดียนะฮะ อยากจะยืนคุยนะพี่แต่บางทีก็มึนๆ
มานั่งต่อ